สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รักคุณสมุนไพรครับ คุณผู้ชมครับเมื่อเช้านี้มีโอกาสได้ไปเก็บมะนาว ที่ต้นหน้าบ้านนะครับด้านหลังของผมเองนะครับพอดี ก็เหลือบมองใต้ต้นมะนาวไปเห็นในส่วนของวัชพืชต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่ง แต่ดูลักษณะรูปพรรณคล้ายๆกับต้นสาบเสือ แต่มีต้นขนาดเล็กนะครับภายในลำต้นตั้งแต่ต้น กิ่งก้านนะครับ มีขนขึ้นเต็มนะครับ แต่ ผมเด็ดในส่วนของใบ มาดมดูก็ มีลักษณะ กลิ่นคล้ายๆ ต้นสาบเสือแต่จะมีกลิ่นฉุนนิดๆนะครับ วัชพืชประเภทและก็ชนิดดังกล่าวนี้ มีชื่อว่า สาบแร้งสาบกา ในส่วนของวัชพืชสาบแร้งสาบกา จะให้คุณประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรของเราอย่างไรต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับหลังจากเมื่อเช้านี้ผมมีโอกาสได้มาเก็บนะครับมะนาวต้นหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มองลอดใต้พื้น ใต้พุ่มต้นมะนาวนะครับคุณผู้ชม เหตุผลที่มองลอดใต้พื้นก็เพราะว่าเห็นในส่วนของมะนาว ช่อนี้นะครับอยู่กับพื้นแต่บังเอิญนะครับคุณผู้ชมมาเจอเจอในส่วนของวัชพืช ประเภทนี้แล้วก็ชนิดนี้นะครับที่เกิดขึ้นอยู่ใต้ต้นมะนาวนะครับประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดต้นนะครับคุณผู้ชม ก็สงสัยเอะใจว่าเอ๊ะ ใช่ต้นสาบเสือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่า ต้นไม่มีลักษณะที่ไม่สูงแต่ถ้าว่าดูก็ประมาณหากว่าโตเต็มที่ก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ อ่าประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตรนะครับคุณผู้ชมและก็ผมไปค้นดูข้อมูลปรากฏว่า วัชพืช ประเภทแล้วก็ชนิดดังกล่าวนี้ มีชื่อว่าต้นวัชพืชสาบแร้งสาบกานะครับคุณผู้ชม เมื่อรับทราบในส่วนของ รูปพรรณสันฐานนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ของ ต้นสาบแร้งสาบกาแล้วว่ามีคุณประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพร ที่ดี มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์เราแล้วนะครับผมก็นำพาคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของ ต้นรูปพรรณนะครับสันฐานของ ต้นวัชพืช สาบแร้งสาบกานะครับ คุณผู้ชมครับสาบแร้งสาบกาเรียกได้ว่าเป็นวัชพืชคล้ายๆกับต้นสาบเสือแต่จะมีขนาดเล็กมีขนตามลำต้น กิ่งก้านนะครับคุณผู้ชมมีขนตามลำต้นนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมขนสีขาวเล็กๆนะครับ มีขนตามลำต้นแล้วก็กิ่งก้านนะครับตามใบนะครับ มีมีขนตามลำต้นเล็กๆนะครับสีขาวแล้วก็ตามกิ่งก้านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณรอบๆใบนะครับ ใบมีลักษณะ หยักเรียวนะครับคุณผู้ชมหยักเรียวนะครับ เรียวยาวนะครับประมาณหนึ่งข้อมือนะครับอันนี้ต้นขนาดเล็กนะครับแต่หากว่าต้นขนาดโตเต็มที่ก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตรนะครับใบคงจะยาวเพิ่มออกมาอีกนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของต้นสาบแร้งสาบกานะครับมีสรรพคุณในด้านยาสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรเรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของสรรพคุณนะครับ ของต้นสาบแร้งสาบกานะครับวิธีใช้ทำยาสมุนไพรนะครับคุณผู้ชม เราสามารถที่จะนำทั้งต้นนะครับก็คือว่านำทำการถอนทั้งต้นทั้งรากลำต้นกิ่งก้านดอกใบนะครับมาทำการชะล้างน้ำให้สะอาดเมื่อเห็นว่าเราทำการแล้วก็ทำความสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานำทั้งต้นนะครับใช้ ต้มกับน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าที่เรียกได้ว่าเป็นน้ำสะอาดของเรานะครับจะเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำประปาที่กลั่นกรองแล้วก็ได้นะครับ หลังจากที่เราทำการต้มแล้วนะครับจนสมุนไพรสุกแล้วก็มีน้ำเปลี่ยนสีนะครับ สำหรับสรรพคุณทั้งต้นของต้นสาบแร้งสาบกานะครับใช้แก้ไข้แก้ขับระดูแก้บิดแก้ลมและแก้ช่องทวารหนักหย่อนยานนะครับคุณผู้ชมสำหรับทั้งต้นของต้นสาบแร้งสาบกานะครับคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของใบนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของใบของต้นสาบแร้งสาบกานะครับ ใบใช้เป็นยาทาภายนอกนะครับโดย วิธีใช้ให้นำใบมาทำการขยี้นะครับขยี้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ผมจะไม่ขยี้ใบนะครับเหลือไว้นะครับให้เราทำการขยี้ใบแล้วก็ทำให้ละเอียดนะครับพอกในการที่มีอาการคันนะครับพอกตามแข้งตามขาหรือว่าตรงส่วนที่มีเราอาการคันนะครับตรงส่วนที่มีอาการคันนะครับให้ทำการพอกแก้คันนะครับช่วยห้ามเลือด และแผลเรื้อรังที่มีเยื่อเมือกเป็นยา ทาแก้ภายนอกนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ใช้ทาภายนอกแก้ ปวดแก้บวมด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับใบนะครับสำหรับใบสาบแร้งสาบกานะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับในส่วนของอีกหนึ่งประเด็นสำหรับใบนะครับ ที่เราใช้ประโยชน์ในการทำยาสมุนไพร ไทยพื้นบ้านนะครับ ให้เรานำใบนะครับ หากว่าเรามีอาการเป็นไข้นะครับ หรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่ามีอาการตาเจ็บนะครับ หรือว่าช่วยให้ ช่วยแก้อาการอาเจียนนะครับ หากว่าเรามีอาการเป็นไข้นะครับ หรือว่าตาเจ็บตาบวมตาอักเสบ หรือว่าเรามีอาการอาเจียนนะครับ มีอาการอาเจียนคลื่นไส้อาเจียนนะครับ ก็ให้เรานำในส่วนของใบของต้นสาบแร้งสาบกานะครับ ไปทำการชะล้างน้ำให้สะอาดนะครับ มัดรวมกันประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็ให้เราไปต้มกับน้ำ ดื่มหรือว่าน้ำสะอาดนะครับ หลังจากเราต้มจนเคี่ยวได้น้ำยาสมุนไพรแล้วก็ก็ให้เรานำในส่วนของน้ำยาสมุนไพรนะครับ มาดื่ม เช้าเย็นนะครับ วันละแก้วจะช่วยให้เราบรรเทาอาการดังกล่าวนี้ได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิป วิดีโอนี้นะครับ การนำเสนอในส่วนของสรรพคุณจากวัชพืชสมุนไพรต้นสาบแร้งสาบกา รักคุณสมุนไพรหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้รักคุณสมุนไพรขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันเชกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีสุขภาพดีทั่วหน้า กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ